มาจ้ามากินบะหมี่
ซื้อมาจากไหน
สารมีซื้อมาฝาก
ใช่
แก้วชาไม่มีเราก็กินใส่แก้วไปเลยจ้ะมาเรามาดูได้ ถ้าอยู่ตามบ้านนอกก็ ตามบ้านนอกก็ใส่ถุงกันแล้วเนาะ เอออย่าเพิ่งเปิดเพลง
เขย่าเขย่า
บอกสบาย
กูขอลงคลิปก่อน
กินข้าวอะดิ
หิวข้าวไปไหม
ถือไว้ก่อน เอาแบบง่ายๆนะวันนี้ ซัว น้ำ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไรนะ
เนื้อ
บะหมี่เนื้อปั๊บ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  ว้าว แล้วก็ปรุงเปรี้ยวสักนิดหนึ่ง
โอ้ย ร้อน
ทำไมไม่ได้ขายเอ้ยไม่ได้
ปรุงเปรี้ยว
ฝนตกเลยมันกลับเลย
โหสุดยอดเลยความร้อน แล้วก็ ใบโหระพา รวบลงไป ฝนเพิ่งหยุดใหม่ๆดูแดดซะก่อนนะเพื่อนๆ น้ำตาล ง่ายๆจ้ะวันนี้ โคเลบัดเนี่ยโคเล อะไร แล้วก็โคเล คือน้ำลายเอื้อกเอื้อก มา ถ่ายรูปก่อน
ดังก็เพราะก๋วยเตี๋ยวแก้วเนี่ยกลัว
เดี๋ยวก็ที่ดังอีกอะเนาะก๋วยเตี๋ยวแก้ว
ร้านไหนพี่ร้านไหนอยู่ตรงไหน
ร้านหนูนาเนี่ยแหละจ้า
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนพี่ น่ากินจังเลยอย่างนู้นอย่างนี้
ดูวิธีซดน้ำช้อนไม่มี
ช้อนไม่มี
ตัวรอดดูแล้วแจ๋วเลย
มันจะโฉกเกิน อร่อยนะเพื่อนๆเจ้าเนี่ย เอ็นแก้ว
เออเยี่ยผัวก็ดีดเมียก็ดีด
บ้าไอ้คนนี้เหรอ
แซ่บ โหระพาใส่อีก
ทำงานอุบลมันก็ถูก
ของแซ่บ โอ้โห ฝนเพิ่งหยุดไม่น่าเชื่อว่าจะร้อนได้ขนาดนี้
สูตร
ชิ้น โอ้แม่เจ้า มันแซ่บมาก ยั่วๆจ้า ทักทายด้วยจ้ะ ลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าทักทายเด้อ สวัสดีจ้า